สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เช้าของวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ นี่มาดูกวักมรกตกัน เป็นกวักมรกตด่างนะครับ อันนี้เป็นกวักมรกตด่างนะครับ อ่ะ มาดูต้นนี้ก่อนเลยนะครับ ต้นนี้นี่ด่างแบบนี้เป็นด่างเหลืองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่รังใบให้ดู นี่ นี่รังใบสเตียแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้มีตำหนินะครับ นี่อันนี้มีตำหนินะ อ่ะ นี่ แบบนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ อ่า รังใบ นี่กิ่งนี้สวยๆนะครับ แบบนี้เลย กับกิ่งนี้กำลังโผล่ แต่ใบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ก้านเขาอะ มันออกขาวเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนนะครับ เนี่ย แต่นี้ด่าง ด่างสเตียสวยมาก นี่ แบบนี้ นี่เดี๋ยวช่วงเช้า นี่ เอาไปใส่กระถางสวยๆนะครับ นั่งชมจิบกาแฟตอนเช้า หอมกรุ่นๆนะครับ ชมดอกต้นไม้สวยๆ ถ่ายรูปลองนึกภาพนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ตั้งกาแฟไว้ ถ่ายรูปย้อนแสงไปตอนเช้านะครับ ตั้งถ้วยกาแฟกับต้นไม้หนึ่งต้น ด่างสวยๆ ทรงดีๆ แบบนี้นะครับ รูปออกมาสวยมาก ได้ฟีลมากนะครับ ได้ฟีลความสดชื่น กลิ่นกาแฟลอยเข้า เข้าจมูก ผมว่า อืม ได้ฟีลมากเลยนะ คือตอนเนี้ย นึก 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 นึกถึงภาพตัวเองตอนเกษียณแล้วอะ <laughs> นะครับ เห็นไลฟ์สไตล์ของ ของครูนะครับ ของครูคู่หนึ่ง เขาเป็นแฟนกันเนาะ เขาเกษียณพร้อมกันนะครับ อื้อหือ เขาไม่ทำอะไรนะ ตื่นเช้ามา หลังจากที่เกษียณเนาะ ตื่นเช้ามาปลูกต้นไม้ จิบกาแฟ แฟนผู้ชายก็ดูต้นไม้ ปลูกต้นไม้ แล้วก็นั่งจิบกาแฟ กาแฟดำ ใส่น้ำผึ้ง ใส่มะนาว แฟนผู้หญิงตื่นเช้ามาออกกำลังกาย คาร์ดิโอ โอ้โห คือชีวิตแบบมีความสุขมากนะครับ นะครับ กำลังบอกเราว่าความสุขหาได้ที่ตัวเรานะ คือเรา เราอยากให้ตัวเองมีความสุขแค่ไหนเนี่ย เราคิดเลย เราจะเอายังไง เราชอบต้นไม้ ก็ปลูกต้นไม้ไปสิครับ ปลูกต้นไม้ทำสิ่งที่เราชอบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะมีความสุขนะ จริงๆวัยเกษียณคือวัยที่ให้เราได้ใช้ชีวิตของเราด้วยความ สุขความพักได้พักผ่อน ไม่คิดอะไรเลยคำว่าไม่คิดอะไรเลยหมายถึงว่าในสมองไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดเรื่องงานตลอดเวลาคิดคิดแต่เรื่องว่าทำยังไงชีวิตท่านที่จะมีความสุขนะครับในวัยทำงานไม่อยากให้เครียดขนาดนั้นนะครับทำงานก็ทำงานให้มีความสุขได้ก็คือเนี่ยครับเอาต้นไม้ที่เราชอบไปปลูกตื่นเช้าขึ้นมาได้ได้นั่งดูเขาเจริญเติบโตมีความสุขครับจิบกาแฟหนึ่งแก้วนะครับหอมกรุ่นกาแฟแท้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยพอได้พูดเนี่ยตัวเองก็นั่งนั่งหลับตานึกภาพไปนะครับอันนี้คือเนี่ยครับตอนเช้าเนาะเนี่ยไปทำกระถางสวยๆเซรามิกหรือว่าเป็นกระถางดินเผาแล้วก็ตั้งไว้แล้วก็ถ่ายรูปย้อนแสงอันนี้คือตอนเช้านะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นลายเขาไหมเนี่ยพอโดนแสงปุ๊บลายเขาจะสวยมากนะครับต้นนี้ได้ความสวยนะอันนี้มีสองกิ่งก้านม่วงๆเลยชมพูม่วงอ่าต้นอ่ะกิ่งนี้จากสี่ใบจะเหลือสองเพราะว่าฝั่งนี้เผือกนะครับอันนี้มีหกใบนะครับแต่ถ้ากิ่งนี้จะมีสิบสี่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่แล้วก็กิ่งเล็กนะครับตอนนี้เอาไปสามร้อยเก้าสิบรวมส่งอันนี้ก็อันนี้ได้สามร้อยเก้าสิบรวมส่งอันนี้ได้ความสวยซี่สวยแบบสวยมากสเตียสวยมากนะครับนะครับสวยมากนะครับมาต้นนี้โอ้โหดูแดดมาแล้วนี่เห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายย้อนแสงให้ดูนี่นะครับอ่าลมเย็นด้วยนะครับวันนี้เริ่มเย็นแล้วอันนี้นี่ครับเห็นไหมความด่างเขาอ่าจะผมไม่อยากการันตีนะแต่ว่ามันเหมือน green on green เลยอะนะครับเนี่ยก็คือด่างเขียวในเขียวอะนะครับมันไม่ได้ออกสีชัดนะครับต้นเนี้ยผมว่าต้นเนี้ยมันมีโอกาสที่หนึ่งสองอย่าง green on green กับเลมอนนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหนนะนะครับแต่แต่ว่ามันมีใบเลมอนนะครับนี่ต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมมันด่างแบบเนี้ยเนี่ยครับนี่ด่างนะครับใบนี้ก็ด่างนะใบนี้ก็ด่างนะเนี่ยเนี่ยยิ่งใบนี้ด่างชัดเลยนะครับนะครับด่างชัดเลยนะครับอ่ะอันนี้ได้ต้นละร้อยเก้าสิบต้นละร้อยเก้าสิบถ้า <laughs> ถ้าเป็น green on green เนี่ย คือคุ้มมากเลยนะครับ คุ้มมากเลยนะ กับร้อยเก้าสิบนะครับ อ่า สองต้น สองต้นได้ สามร้อยหกสิบนะ สองต้นได้สามร้อยหกสิบ อันนี้สองต้น ถ้ารับสองต้นได้เจ็ดร้อย รวมกันทั้งหมด ใครรับหมดเลย เอาไปหนึ่งพัน ผมให้หนึ่งพัน กวักมรกตนะครับ กวักมรกตนะ นี่ สวยมาก โอ้โห ยิ่งโดนแสงเห็นไหมครับ เนี่ย อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง ห้า นะครับ แอดไลน์ หรือโทรมาได้เลยนะครับ กับ บียอนด์การ์เด้น สำหรับวันนี้คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ